สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ พิชิตคณิต บายครูกิฟต์เรื่องการลบโดยการเปรียบเทียบที่ตั้งไม่เกิน สิบ ไปเรียนกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถเปรียบเทียบจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน สิบ ได้ สอง นักเรียนสามารถลบเลขได้ถูกต้อง สาม นักเรียนสามารถนับเลข หนึ่งถึงสิบ ได้ถูกต้องค่ะ การลบโดยการเปรียบเทียบที่ตั้งไม่เกิน สิบ เรามานับแตงโมดูนะคะ ว่าแตงโมมีทั้งหมดกี่ผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมด ห้า ผล ส่วนส้มล่ะคะ มีทั้งหมดกี่ผล หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมด สาม ผลค่ะ จากเมื่อกี้พวกเราได้นับไปแล้วว่าแตงโมมีทั้งหมด ห้า ผล และส้มมีทั้งหมด สาม ผล ดังนั้น ห้า มากกว่าหรือน้อยกว่า สาม คะ ถูกต้องแล้วค่ะ ห้า มากกว่า สาม แล้ว ห้า มากกว่า สาม อยู่เท่าไรคะ คิดดีๆก่อนตอบนะคะ ห้า มากกว่า สาม อยู่ สอง นั่นเองค่ะ ส้มมีจำนวน สาม ผล แตงโมมีจำนวน ห้า ผล เพราะฉะนั้น สาม น้อยกว่า ห้า อยู่เท่าไรคะ สอง ถูกต้องแล้วค่ะ ดังนั้น ส้มน้อยกว่าแตงโมอยู่ สอง เรามานับจำนวนแตงโมกันดูใหม่อีกทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แตงโมมีจำนวน ห้า ผล ส้มล่ะคะ หนึ่ง สอง สาม ส้มมีจำนวน สาม ผล ดังนั้นจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ ห้า ลบ สาม เท่ากับ สอง นั่นเองค่ะ การลบเป็นการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนว่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่นะคะ เรามาลองดูการลบโดยการเปรียบเทียบที่ตัวตั้งไม่เกินสิบกันข้อนี้เลยนะคะ มีส้มทั้งหมดกี่ผลคะ เรามานับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีส้มทั้งหมดหกผล แล้วมีไอติมทั้งหมดกี่อันคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีไอติมทั้งหมดหกอัน เพราะฉะนั้นมีจำนวนส้มเท่ากับจำนวนไอติมเท่าไรคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ หก ลบ หก เท่ากับ ศูนย์ค่ะ ข้อที่สอง เราจะเห็นตุ๊กตาหมีนะคะ นักเรียนมานับตุ๊กตาหมีตามคุณครูเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรานับตุ๊กตาหมีได้ทั้งหมดสิบตัว เรามาลองดูรูปหัวใจกันดูนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ดวง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหัวใจทั้งหมดหกดวง เพราะฉะนั้นมีจำนวนตุ๊กตาหมีมากกว่าจำนวนหัวใจเท่าไหร่คะ นักเรียนคิดไว้ก่อนนะคะ เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ สิบ ก็คือจำนวนหมี ลบ หก คือจำนวนหัวใจ เพราะฉะนั้น สิบ ลบ หก เท่ากับ สี่ ค่ะ ข้อที่สาม นักเรียนเห็นเจ้าจ๋อไหมคะ เจ้าจ๋อคือลิง เรามาดูซิว่ามีลิงทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีลิงทั้งหมดเจ็ดตัว และเห็นผักไหมคะ ผักคือแครอท เรามานับแครอทกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีลิงทั้งหมดเจ็ดตัว มีแครอททั้งหมดสี่อัน เพราะฉะนั้นมีจำนวนลิงมากกว่าจำนวนแครอทเท่าไหร่คะ คิดไว้ก่อนนะคะ เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ เจ็ด คือจำนวนลิง ลบด้วยจำนวนแครอท เจ็ด ลบ สี่ เท่ากับ สาม ค่ะ โจทย์ปัญหาข้อนี้ มีลูกพีชทั้งหมดกี่ลูกคะ เรามานับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีลูกพีชทั้งหมดแปดลูก และมีอะไรอีกคะ สีม่วง มีกลิ่นหอม อ๋อ นั่นคือดอกไม้ เรามานับดอกไม้กันเลยค่ะ ว่ามีทั้งหมดกี่ดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมดหกดอก เพราะฉะนั้นมีลูกพีชทั้งหมดแปดลูก และมีดอกไม้ทั้งหมดหกดอก เพราะฉะนั้นมีจำนวนลูกพีชมากกว่าจำนวนดอกไม้อยู่เท่าไหร่คะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ แปด ลบ หก นั่นเองค่ะ โจทย์ปัญหาข้อนี้ นักเรียนเห็นอะไรคะ น่ากินและก็น่ารักมากเลยใช่ไหม ตัวนั้นคือขนมปัง เรามานับดูสิ ขนมปังมีทั้งหมดกี่แผ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีขนมปังทั้งหมดเจ็ดแผ่น และเรามาดูพวงองุ่นสิคะ ว่ามีพวงองุ่นทั้งหมดกี่พวง หนึ่ง สอง สาม มีพวงองุ่นทั้งหมดสามพวง เพราะฉะนั้นมีจำนวนขนมปังมากกว่าจำนวนพวงองุ่นอยู่เท่าไรเอ่ย คิดดูนะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ เจ็ด ลบ สาม เท่ากับ สี่ นั่นเองค่ะ แบบทดสอบคำชี้แจง แบบทดสอบมีจำนวนทั้งหมด สาม ข้อ คำถามเป็นแบบทดสอบแบบอัตนัย ข้อสอง ตอบถูกได้หนึ่งคะแนน ตอบผิดได้ศูนย์คะแนนนะคะ ข้อสาม ผ่านเกณฑ์คือ สอง คะแนน หากไม่ผ่านเกณฑ์สามารถกลับมาทำแบบทดสอบใหม่อีกครั้งได้ค่ะ เรามาดูแบบทดสอบข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ นักเรียนเห็นดอกไม้ไหมคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ดอก คุณครูให้นักเรียนนับ แล้วก็เขียนลงในนี้เลยนะคะ เราไปดูแครอท แครอทมีจำนวนกี่ผล ถ้านักเรียนนับเสร็จแล้ว ให้เขียนลงในนี้เลยค่ะ มีจำนวนดอกไม้มากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนแครอทอยู่เท่าไหร่คะ เขียนมากกว่าหรือน้อยกว่าได้เลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ ให้นักเรียนเติม ดอกไม้ ลบด้วยจำนวนแครอทเท่ากับเท่าไหร่คะ โจทย์ปัญหาข้อที่สอง มีแตงโมทั้งหมดกี่ผลคะ ให้นักเรียนตอบและเติมลงในนี้เลยค่ะ และมีขนมปังทั้งหมดกี่แผ่นคะ มีจำนวนแตงโมมากกว่าหรือน้อยกว่าขนมปังอยู่เท่าไหร่คะ สามารถเติมมากกว่าหรือน้อยกว่าได้เลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ ให้นักเรียนเติมจำนวนแตงโม ลบด้วยจำนวนขนมปัง และตอบลงในช่องนี้ได้เลยค่ะ
ข้อมูลผู้จัดทำบทเรียนออนไลน์ พิชิตคณิต บายครูกิฟ นางสาววินิตา สายโท ตำแหน่ง ครูคศหนึ่ง คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง